พระคำก่อนนอน
พระธรรมสุภาษิตบทที่20 สุภาษิตอันเกี่ยวกับชีวิตและการประพฤติ เหล้าองุ่นให้เกิดการเยาะเย้ยและสุราก็ให้เกิดการพลานเกเร ผู้ใดยอมให้มันพาเจิญไป ก็ไม่เป็นคนฉลาด ความพิโรธอันน่าครั่นคร้ามของพระราชา ก็เหมือนสิงห์หนุ่มคำราม ผู้ใดยั่วเย้าพระองค์ให้กริ้วก็เสี่ยงชีวิตของตนเอง ที่จะรักษาตนให้พ้นการวิวาทก็เป็นเกียรติ แต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกัน คนเกียจคร้านไม่ไถนาในหน้านา เขาจะแสวงหาเมื่อถึงฤดูเกี่ยว แต่ไม่พบอะไรเลย ความประสงค์ในใจของคนเหมือนน้ำลึก แต่คนที่มีความเข้าใจ จะสามารถโพงมันออกมาได้ คนเป็นอันมากเป่าร้องความจงรักภักดีของเขาเอง แต่ใครจะหาความสัตย์ซื่อพบเล่า คนชอบธรรมผู้ดำเนินในความสัตย์ซื่อของตน บุตรชายของเขาที่เกิดตามเขามา ย่อมได้รับพร พระราชาผู้ประทับบนบัลลังก์พิพากษา ย่อมทรงฝัดความชั่ว ออกด้วยพระเนตรของพระองค์ ผู้ใดจะกล่าวได้ว่าข้าพเจ้าได้กระทำใจของข้าพเจ้าให้สะอาดแล้ว ข้าพเจ้าบริสุทธิ์พ้นบาปของข้าพเจ้า ลูกตุ้มช่อและเครื่องตวงโกง ทั้งสองเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้าเหมือนเหมือนกัน แม้เด็กๆก็แสดงตัวโดยการประพฤติของเขา ว่าสิ่งที่เขากระทำจะบริสุทธิ์และถูกต้องหรือไม่ หูที่ฟังได้และตาที่มองเห็น พระเจ้าทรงสร้างมันทั้งสอง อย่ารักการหลับไหลเกรงว่าเจ้าจะมาถึงความยากจน จงลืมตาของเจ้า และเจ้าจะได้กินอิ่ม ผู้ซื้อพูดว่าเลวเลว แต่เมื่อเขาไปแล้วเขาจึงอวด มีทองคำและทับทิมมีค่าเป็นอันมาก แต่ริมฝีปากที่มีความรู้ก็เป็นเพชรนิลจินดาประเสริฐ จงยึดเสื้อผ้าของเขาไว้เมื่อเขาเป็นประกันให้คนอื่น และยึดตัวเขาไว้ เมื่อเขาประกันคนต่างด้าว อาหารที่ได้มาด้วยการหลอกลวงมีรสหวานแก่ผู้ได้มา แต่ภายหลังปากของเขาจะมีแต่กรวด แผนงานดำรงอยู่ได้ด้วยการปรึกษาหารือ จงทำสงครามด้วยมีการนำที่ฉลาด บุคคลที่เที่ยวซุบซิบไปก็เผยความลับให้กระจ่าง ฉะนั้นอย่าเข้าสังคมกับคนปากบอน ถ้าคนหนึ่งคนใดแช่งบิดาหรือมารดาของตน ประทีปของเขาจะดับมืดมิด มรดกที่ได้รับมาอย่างชิงสุกก่อนหาม ที่สุดปลายก็ไม่เป็นมงคล อย่าพูดว่าข้าจะแก้แค้นความชั่ว จงรอคอยพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยเจ้า ลูกตุ้มช่อฉนเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้า และตราชูที่โกงก็เลวพอๆกัน ย่างเท้าของมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้สั่ง แล้วคนจะเข้าใจทางของเขาเองได้อย่างไร ที่คนจะพูดพล่อยๆว่านี่เป็นของบริสุทธิ์ ก็เป็นบ่วงดักตนเอง แล้วจะมาคิดได้เมื่อปฏิญาณไปแล้ว พระราชาที่ฉลาดย่อมฝัดคนชั่วร้าย แล้วทรงขับกงจักรทับเขา มโนธรรมของมนุษย์เป็นประทีปของพระเจ้า ส่องดูส่วนลึกที่สุดของเขาทั้งสิ้น ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์สงวนพระราชาไว้ และความชอบธรรมก็เชิดชูพระที่นั่งของพระองค์ไว้ ศักดิ์ศรีของคนหนุ่มคือกำลังของเขา แต่ความงามของคนแก่คือผมหงอกของเขา การเฆี่ยนที่ให้เป็นบาดแผลก็ชำระความชั่วเสีย การโบยตีกระทำให้ส่วนลึกที่สุดสะอาดสะอ้าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาพระเจ้า พระองค์ทรงโปรดประทานพระวจนะที่เหมาะสมกับชีวิตของเรา พระองค์ทรงรู้จักชีวิตของเรา และพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงนำย่างเท้าของเรา และถ้าผู้ใดวางใจและติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้สอนไว้นี้ โดยการประพฤติในทางที่ชอบธรรมตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ห่างไกลจากความชั่วร้าย เราทั้งหลายย่อมได้รับพระพรและมีชีวิตจำเริญขึ้น ข้าพทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน